ราชนครินทร์นะคะ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษานะคะ วันนี้นะคะพวกเรามาในโครงการเครื่องบีบอัดกระป๋องแล้วก็ขวดพลาสติกค่ะ ค่ะสมาชิกภายในทีมนะคะ ดิฉันนางสาวชนิภาชูสนิทค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายจักริดแก้วขอนแก่นนะครับ
ดิฉันนางสาวปนัดดา ชัยประสิทธิ์ค่ะ
ดิฉันนางสาวสุพิชา ปิ่นเพชรค่ะ
ค่ะ อาจารย์ที่ปรึกษาในโครงการนี้นะคะ คือท่านอาจารย์ดร.พงศธรตาลีค่ะ ค่ะ ความเป็นมาของเครื่องบีบอัดกระป๋องของเรานะคะ ก็คือในประเทศไทยนะคะเนี่ยจะมีขยะอยู่ประมาณ 27-28 ล้านตันต่อปีนะคะ โดยมีเพียงแค่ 11.70 ล้านตันค่ะที่ถูกกำจัดทิ้งค่ะ แต่ว่าก็ยังส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ จึงเกิดปัญหา แต่ว่าปัญหาหลักเนี่ยมันเกิดจากการคัดแยกขยะของพลาสติกแล้วก็ ขยะส่วนอื่นๆที่ปะปนกันค่ะ ซึ่งมันจะทำให้ยากต่อการกำจัดขยะค่ะ พวกเราจึงคิดค้นเครื่องบีบอัดกระป๋องเพื่อที่จะแยกเพื่อที่จะเอานำไปรีไซเคิลได้ค่ะ ค่ะสำหรับตัวแปรต้นของโครงการนี้นะคะ ก็คือเป็นเครื่องบีบอัดขวดพลาสติกและขวดกระป๋องอลูมิเนียมนะคะ ทุกประเภทนะคะ ส่วนตัวแปรตามนะคะ เพื่อที่จะลดพื้นที่ค่ะ ในการจัดเก็บขวดแล้วก็ขยะที่ถูกบีบอัด ถ้าทุกคนสังเกตนะคะ ถ้าสมมติว่าเรามีถุงดำถุงขยะอยู่ถุงนึง ถ้าเราทิ้งขวดโดยที่เราไม่บีบ มันก็จะทิ้งได้น้อย สมมุติว่ามีขวดอยู่100ขวด ภายในถุงขยะใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่บีบ มันก็จะใส่ได้แค่100ขวด แต่ถ้าสมมติเราบีบเพื่อที่จะให้ขนาดมันเล็กลง เราก็จะสามารถเพิ่มปริมาณในการเก็บขยะเพิ่มไปอีกค่ะสำหรับวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อออกแบบและสร้างเครื่องบีบอัดขวดพลาสติกนะคะ ที่จะสามารถลดขนาดของขวดได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ แล้วก็เพื่อลดปริมาณขยะขวดพลาสติก แล้วก็ขวดกระป๋องอลูมิเนียมนะคะ ให้จัดเก็บ แล้วก็ขนส่งขยะเพื่อที่จะเอาไปรีไซเคิลได้สะดวกขึ้นค่ะ 3 นะคะ เพื่อที่จะเพิ่มความสะดวกแล้วก็ลดแรงงานในการบีบอัดจากการใช้มือนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าจับกระป๋องนะคะ ถ้าสมมติว่าเราใช้มือบีบมันอาจจะต้องใช้แรงเยอะ แล้วก็อาจจะทำให้มือเราเจ็บได้ แต่ถ้าเราใช้เครื่องเราก็แค่กดลงไป มันก็จะสามารถบีบให้เราได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะ มันจะมีผลลัพธ์ยังไงกับสังคมของเรานะคะ ก็หนึ่งเลยนะคะ จะลดปริมาณของขวดพลาสติกและขวดอลูมิเนียมค่ะ ที่จะต้องใช้พื้นที่มากๆนะคะ แล้วก็สองนะคะ เพื่อลดพลาสติกและขวดกระป๋องอลูมิเนียมค่ะ ที่ถูกบีบอัดนะคะ สามารถนำไปรีไซเคิลได้ง่ายมากขึ้นค่ะ แล้วก็ลดปัญหาขยะขวดพลาสติก และขวดกระป๋องอลูมิเนียมที่ถูกทิ้งค่ะ
ครับก็ส่วนโครงการนะครับในประเด็นเรื่องเร่งด่วนนะครับก็คือ1นะครับขยะขวดกระป๋องอลูมิเนียมนะครับขวดและขวดพลาสติกนะครับที่มีอย่างต่อเนื่องนะครับส่งผลต่อกระทบต่อระบบนิเวศแล้วครับ2นะครับก็มีความจำเป็นนะครับต่อ ต้องหาวิธีลดนะครับและรีไซเคิลของกระป๋องอลูมิเนียมและขวดพลาสติกนะครับ ประเด็น ความร้ายแรงนะครับก็คือก่อให้เกิดมลพิษทางสิ่งแวดล้อมและ ผลกระทบต่อสุขภาพนะครับ2นะครับก็คือส่งผลต่อระบบนิเวศทางทะเลและสิ่งมีชีวิตนะครับ ในส่วนของแหล่งค้นคว้าแล้วก็ ข้อมูลของที่ศึกษามานะครับก็มีของเรื่องโครงการ เครื่องบีบอัดขวดพลาสติกด้วยแรงผลักนะครับ ในเรื่องของผลการสังเคราะห์ข้อมูลนะครับก็คือหลักการออกแบบเครื่องบีบขวดนะครับพลาสติกนะครับเพื่อความสะดวกในใช้แรงน้อยและประหยัดพื้นที่ในการทำงานนะครับหากต้องการใช้แรงน้อยที่สุดนะให้ปรับระดับของจุดหมุนให้ห่างจากบริเวณที่ออกแรงพยายามให้ มากที่สุดนะครับ ในส่วนของโครงงาน ที่ค้นคว้านะครับก็คือเครื่องอัดกระป๋องอลูมิเนียมนะครับ ผลการสังเคราะห์นะครับก็คือการกดกระป๋องนะครับในแนวนอนอาจจะมีแรง ต้านมากกว่าเนื่องจากฝากระป๋องนะครับและก้นกระป๋องเนี่ยการกดในแนวตั้งนะครับส่วนที่ต้านแรงนะครับคือส่วนที่เป็นตัวกระป๋องมีความบางจึงทำให้ขณะออกแรงนะครับแรงกดมีค่าน้อยกว่านะครับ ในส่วนของโครงงานตัวค้นคว้านะครับก็คือเรื่องการจัดการขยะพลาสติกนะครับก็คือใช้หลักการของ 3RS นะครับก็คือลดการใช้นะครับ reduce นะครับก็คือโดยการลดปริมาณการใช้ลงนะครับโดยที่เท่าที่จำเป็นนะครับหลีกเลี่ยงการใช้อย่างฟุ่มเฟือย เพื่อลดการสูญเปล่าและลดปริมาณขยะให้มากที่สุดนะครับ การใช้ซ้ำนะครับ reuse นะครับโดยการนำเอาของเสียของบรรจุภัณฑ์หรือวัสดุเหลือใช้นะครับกลับมาใช้อีกโดยที่ไม่ผ่านกระบวนการแปรรูปหรือแปรสภาพนะครับ การนำมาใช้แปรรูปใช้ใหม่นะครับก็คือการรีไซเคิลนะครับเป็นการนำขยะรีไซเคิลนะครับของเสียหรือบรรจุ ภัณฑ์หรือวัสดุเหลือใช้นะครับมาแปรรูปเป็นวัตถุดิบในการกระบวนการผลิตนะครับเพื่อผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ ในส่วนที่4นะครับก็คือค้นคว้าจากเรื่องการใช้รีไซเคิลของกระป๋องนะครับอลูมิเนียมนะครับ ประโยชน์ของมันนะครับมี3ข้อนะครับก็คือ1ลดการใช้ทรัพยากรและประหยัดพลังงานในการผลิต การใช้รีไซเคิลกระป๋องอลูมิเนียมช่วยลดการขุดแร่อลูมิเนียมขึ้นมาใหม่ แต่เป็นการใช้อลูมิเนียม เดิมครับหรือรีไซเคิลนะครับ และผลิตเป็นกระป๋องใบใหม่นะครับ2นะครับก็คือลดการสร้างขยะการรีไซเคิลของอลูมิเนียมนะครับช่วย สร้าง ลดการสร้างขยะที่เกิดจากการบริโภคได้เป็นอย่างดีนะครับ3นะครับก็คือช่วยสร้างงานและเพิ่มรายได้การรีไซเคิลของกระป๋องอลูมิเนียมนะครับช่วยสร้างงานและเพิ่มรายได้กับผู้ที่ ทำงานในอุตสาหกรรมการจัดการขยะและการรีไซเคิลนะครับ
ต่อไปนะคะจะเป็นชื่องานที่ได้ทำการค้นคว้าค่ะ ก็คือเรื่องทฤษฎีความเค้น stress แล้วก็ทฤษฎีความเครียด strain ค่ะ ก็คือความเค้นตามความเป็นจริง ความเค้นหมายถึงแรงต้านภายในเนื้อวัสดุที่มีต่อแรงภายนอกที่มากระทำต่อหนึ่งหน่วย พื้นที่ค่ะ แล้วก็ความเครียดและการเปลี่ยนรูป strain and deformation ก็คือ มันจะเป็นการเปลี่ยนเมื่อมีแรงภายนอกมากระทำให้เกิดความเค้น การเปลี่ยนรูปของวัสดุนี้เป็นผลมาจากการเคลื่อนที่ภายในเนื้อวัสดุค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นนวัตกรรมของโครงการ CCS นี้นะคะ ก็คือการใช้แท่งเหล็กทำเป็นคันโยก เพื่อช่วยในการบีบอัดขวดพลาสติกและขวดกระป๋อง ค่ะ ผลลัพธ์ของโครงการนะคะ ตัวชี้วัดที่ 1 ก็คือ เครื่องบีบอัดขวดพลาสติกและกระป๋องสามารถลดขนาดขวดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวชี้วัดนี้วัดจากขนาดและปริมาณกระป๋องของขวดน้ำพลาสติกหลังบีบอัดค่ะ แล้วก็ตัวชี้วัดที่ 2 ปริมาณขวดพลาสติกและกระป๋องลดลงทำให้สะดวกต่อการจัดเก็บและขนส่งขยะ ตัวชี้วัดนี้วัดจากจำนวนขวดและกระป๋องที่สามารถจัดเก็บในพื้นที่เท่าเดิม แล้วก็ตัวชี้วัดที่ 3 ใช้เครื่องบีบอัดขวดพลาสติกและกระป๋องแทนเพื่อลดแรงงานที่ใช้ในการบีบอัดขวดพลาสติกด้วยมือค่ะ ตัวชี้วัดนี้วัดจาก จำนวนขวดและกระป๋องที่บีบอัดได้ต่อขวด
ขอจบเพียง ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ จริงแล้วเนี่ย สิ่งที่จะ ถามเนาะก็คือว่า ไอ้เครื่องเนี้ยมันเคยมีการทำมาก่อนไหม
เคยมีค่ะ
แล้วเราพัฒนาต่อยอด อะไรเพิ่มขึ้นไหม
มีพัฒนาต่อยอดค่ะ คือจากอันเดิมนะคะเขาจะใช้เป็นเท้าในการเหยียบแต่ว่าของเราเปลี่ยนมาใช้เป็นมือแทนเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้เท้าคือในตัวพวกเรานะคะเรียนคณะครุศาสตร์ใช่ไหมคะพวกเราคำนึงถึงว่าถ้าสมมติว่าเราเอาไปใช้ในโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะ เอาตัวนี้ไปใช้ในโรงเรียนใช่ไหมคะแล้วก็ให้เด็กบีบถ้าสมมติว่าใช้เท้าแน่นอนว่าเด็กทุกคน ไม่เหมือนกันมีทั้งเด็กที่อาจจะมี อยากลองอยากรู้บ้างอาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้ค่ะก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นแบบใช้มือแทนในการใช้เท้า
และการใช้มือกับใช้เท้าแรงในการกดบีบอันไหนที่เกิดความสะดวกมากกว่ากัน หมายความว่าในการกดบีบเนี่ยอันนี้เข้าใจว่า เวลาที่เราใช้แรงเท้าเนี่ยใช่ไหมคะมันน่าจะเบามากกว่าการใช้แรงจากมือหรือกำลังแขนของเราสัดส่วนข้างบนน่ะเนาะในเรื่องของสรีระอะไรเงี้ยอันนี้ต้องตอบให้ได้นะว่าไอ้สิ่งที่เราพัฒนาต่อยอดเนี่ยมันส่งผลดีกว่าเดิมจริงๆอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้ถึงจะเรียกว่านวัตกรรมเนาะที่เกิดขึ้นนะคะทีนี้ โอเคสิ่งที่เราทำมาคือแตกต่างจากเดิมคือเราเปลี่ยนจากเท้ามาเป็นมือเนาะอย่างที่บอกก็คือไปตอบให้ได้ในโจทย์เนี้ยว่าไอ้ใช้มือมันดีกว่ายังไงนะคะ แล้วก็ การลดการสร้างขยะจากคำถามที่ลดการสร้างขยะเนี่ย เท่าที่เห็นเนี่ยก็คือว่าเอาขยะที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยมาบีบอัดใช่ไหมคะ โดยที่มันส่งผลให้เราเห็นว่าอ๋อโอเคมันช่วยลดปริมาณพื้นที่ในการจัดเก็บเนาะแต่ว่าในเชิง Impact ในด้านอื่นๆเนี่ยอันเนี้ยยังไม่เห็นนะคะ ก็ต้องตอบให้ได้ว่าไอการที่เราใช้เครื่องอัด บีบอันเนี้ยมันส่งผลกระทบยังไงทั้งในวงแคบและวงกว้างนะคะ เพราะว่าถ้าที่ดูเนี่ยไอ้ที่บอกว่าลดการสร้างขยะเนี่ยมันยังไม่ได้ไปตอบโจทย์ตรงนั้นเนาะว่าลดยังไงใช่ไหมคะอีกอันนึงก็คือว่าผลไอ เรามีผลกระทบต่อสุขภาพผลกระทบต่อสุขภาพจากการที่เราทำตรงเนี้ยมันคืออะไร
เหมือนเราจะได้ออกกำลังกายไปในตัวค่ะก็คือจะได้ขยับในการใช้กำลังแขนในการบีบ ใช่ค่ะก็เลยจะส่งผลต่อสุขภาพทางด้านนั้นค่ะ
การที่เราได้ออก กล้ามเนื้อของเราได้ทำงานมากขึ้นมันถึงจะตอบโจทย์ได้ว่ามันมีผลกระทบต่อสุขภาพของเรายังไงเนาะแล้วก็ค่ะก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ
ลูกศิษย์อาจารย์เก่ง
ค่ะ
ขออนุญาตแสดงให้ดูหน่อยได้ไหมครับ สาธิตสักหนึ่งกระป๋องครับ
ได้ค่ะ
โอเค ตื่นเต้นหน่อย ตื่นเต้น ปึ๊บ โอ้ โห ระวังบาดมือนะลูก แก้วเมืองเพชรเหรอเนี่ยคนเนี้ย นามสกุลแก้วเมืองเพชรเหรอครับ
จะมีประมาณนี้ค่ะ
แก้วเมืองเพชร ลูกหลานคุณณรงค์ศักดิ์
ขอบคุณมากครับ
ก็สำหรับความยากง่ายในการกดนะคะ มันจะอยู่ที่ลักษณะของกระป๋องด้วยค่ะว่ากระป๋องตัวนั้นมีลักษณะเป็นยังไงรูปร่างนะคะ ขนาดของกระป๋องจะเห็นว่ามันจะแตกต่างกันความสูงความกว้างของตัวกระป๋องด้วยค่ะ
อันนี้เห็นจากการสาธิตแล้ว มีหลายอย่างเนาะที่มันเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
เหมือนกับว่าที่จับยังไม่ค่อย ถนัดเท่าไหร่
ค่ะ
เมื่อจับ ที่จับมันเล็กเกินไปการออกแรงก็เลยเกิดขึ้นได้น้อย ฐาน มันโยกเยกอ่ะไม่ค่อยมั่นคงอันนี้เป็นจุดที่เราสามารถนำไปพัฒนาได้ต่อยอดได้เนาะและที่สำคัญเรา เอกคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับคอมพิวเตอร์ศึกษาเนาะแต่น่าจะนำความรู้
ใช่
ทางด้านคอมพิวเตอร์นะเข้ามาช่วยได้เช่น อาจจะเป็นระบบที่มีโปรแกรมควบคุมเป็นระบบ auto ไม่ต้องไปนั่งแล้ว ทีละอันไม่ต้องแล้วปล่อยให้เครื่องทำงาน ได้เลยไหม เป็นการต่อยอดนวัตกรรม ขึ้นไปอีกนะครับ ครับขอบคุณมากครับ
เนื่องจากในระยะเวลามีน้อยค่ะก็เลย
ครับ
ได้เท่านี้ไปก่อน
นี้ฝากไว้ เผื่อสามารถเอาไปประยุกต์ได้ในอนาคต
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ครับ
ครับ ชื่นชมพี่ใหญ่นะฮะที่ใช้ นำหลักทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับในเชิง กลศาสตร์นะ อันนี้ผมขอเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับว่า ใน เครื่องนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวโมเดลที่ขนาดเล็กนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยถ้าเรามองในภาพของ ทางด้านของอุตสาหกรรมหรือการแก้ปัญหาในเชิง ท้องถิ่นเลยนะครับ มันมีแนวคิดของวิธีการทำเครื่องบีบขวดเนี่ยนะที่เป็น size block ก็คือ ใส่ทีละหลายขวดแล้วก็กำหนดปริมาณนี้ได้ว่าครั้งละบีบครั้งละ1กิโลโดยใช้แรงคน1คนธรรมดาเนี่ยนะ แล้วมันก็จะทำการเขาเรียกว่า ทำเป็น box set repack ลวดรัดอะไรต่างๆเรียบร้อยนะพร้อมที่จะชั่งเป็นบล็อกบล็อกบล็อกอย่างนี้ได้เลยนะครับเราเองก็สามารถที่จะไปคิดต่อยอดได้ว่า ถ้า เขาเรียกว่าใช้ความเร็วหรือใช้วิธีการในด้านของเวลาเนี่ยนะให้เกิดประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็จูงใจให้คนเนี่ยหันกลับมาใช้เรื่องนี้ให้มากขึ้นแทนที่จะไปใช้ พลังงานไฟฟ้าที่มันสะดวกสบายนะครับแต่เราต้องใช้ค่าใช้จ่ายแต่ถ้าเกิดเราทำด้วยมือเราเองเนี่ยด้วยแรงของเราเองเนี่ยแล้วเราก็สามารถประยุกต์ใช้กับโรงเรียนที่เราคิดว่าเรามาจากครุศาสตร์ได้เนี่ยนะ มันก็จะเป็นนวัตกรรมตัวหนึ่งนะฮะที่มันเป็นการต่อยอดขึ้นไปได้ จากแรงคนที่พูดนะครับอันนี้ก็อยากจะให้น้องๆได้ คิดถึงนะครับว่าอันนี้มันสามารถต่อยอดขึ้นได้นะครับจากไซส์เล็กโมเดลของเราเนี่ยนะครับแต่ให้คิดรวบเรียกให้มันครอบคลุมไปถึงแล้วว่ากดหนึ่งครั้งเนี่ยมันเป็นแพ็กเกจได้เลยนะมันเป็นลูกเต๋าไปแล้วมันเป็นลูกแพ็คไปแล้วนะครับสามารถที่จะมาต่อยอดได้นะครับแล้วในขณะเดียวกันนะครับ ผลกระทบที่ ส่งผลต่อเนื่องก็คือเรื่องของตัวการนำไปใช้ในโรงเรียนอื่นๆนะครับโดยที่ เป็นต้นแบบที่มีต้นทุนที่ต่ำนะครับ เพราะว่ามันใช้มาจากแรงคน และอย่างอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นการส่งเสริมหรือเสริมสร้าง ผลกระทบด้านการศึกษาแบบไหนได้เราควรที่จะชี้ให้ไปเห็นเลย ชี้ให้ถึงไปเลยนะครับแล้วมันก็ทำให้เกิด เขาเรียกอะไรหันกลับมาใช้ด้วยตัวเราเอง ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอขอบคุณสำหรับคำแนะนำค่ะจะนำไปปรับใช้อย่างแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับ เดี๋ยวมาวันที่8นี่มาเป็นเครื่องใหญ่เลยนะครับ มีขายเยอะเลยนะครับ ให้เพื่อนยึดให้ นะครับ ก็ขอบคุณคณะกรรมการด้วยนะครับ ครับเราไปกันต่อนะครับ ดูน้องๆยังสดชื่น